าย24ซุปเปอร์ฮอนฮุกตาโต
โอ้
จงโชคดี
บวกฮอนฮูกตาโตนะครับ
3 2 1ไป ไปได้เด้อครับเด้อ
บวกฮอนฮูกตาโตนะครับ
ไปได้นะครับไปได้
บวกฮอนฮูกตาโตบังนี่ อันนี้24ซุปเปอร์นะครับ โอ้ยพวกกันนะ
การสปิดต่อ จังหวะแรกอ่อนนวดหน้าจังหวะสองไปได้เสยนะครับ แชมป์300,000นะครับบางนี้ ทิศทางดีนะครับทิศทางดีมากๆ การวางหาง โยกติดเรียบร้อย
24ซุปเปอร์บวกฮอนฮูกตาโต
ตำแหน่งทิศทาง บอกไก่พี่ไก่น้องนะครับ เขา ไม่ได้มาจากโชคช่วยนะครับราชาลำตัวฮอนฮุกตาโต
เดี๋ยวนะครับ
อยากว่าอยู่แต่บอกกล้าว่าบ้างนึงละหางลอยเสียไหม โล บอกกล้าว่าเลยนะครับ ว่าบ้างนั่นนะโอ้ยชิดตนเพิ่น ว่าปรับบ่ได้เพราะ3 วิหางเสียบเสย บางนี่ หางดี บ่ไก่ครับบ่ไก่ครับบอกให้บางนี่บ่ลำบากนะครับ เดี๋ยวทางเราจะแจ้งตาเป้าให้เบิ่งนะครับ
เพิ่นเอาลำตัวมาจวดนะครับ24ซุปเปอร์
รูปลักษณ์แบบนี้นะครับ มาให้เว้าซะเถอะเว้ยสั่ง เบารุนแรง เอ้ย ให้ว่าซะเถอะ เป็นอย่างมากไอ้ว่าไอ้เด้อน้องเด้อ จะเป็นอ้ายอยากเว้า
ก็ทางผลก็มี บ้านผลก็มีนะครับ
24 ซุปเปอร์
แนมไปทางไหนก็มีบั้งไฟขึ้น
แชมป์300,000นะครับอยู่ทั้งของ ชุดนี้นะครับ บอกจะได้ข่อยหูสู้บ้างหรอบอกไฟเขามาเนี่ย 180พันไปเฮลโหล
180ผ่านไปนะครับ
นี่ จะมีหางเบิ้งเบิ้งเบิ้งเมื่อรอได้รอเห็นตาเปล่าเลยเด้ แต่ก็ยังสูงนะครับมันจะมีขาวๆนวลๆนะครับนั่น หางจะเคลื่อนตัวเข้าไป สุดยอด นี่200พันไป
200ผ่านไปแล้วนะครับ
โอ้เบาได้เบา นี่จุดขาวๆจุดนี้นี่แดงอยู่ครับนี่เบิ้งเลยนะครับนี่ เบิ้งเลยนะครับ สุดยอดครับ ใส่หัวเป็นตัวเองตัววน ตาบดีสิเป็นกรรมการบ่นายพระสิจ้างบ่ ค่าตัวมือละ20,000บุญเนาะ นะ เบาดีนะครับเบาดี เห็นหรือเปล่า เห็นแล้วพอวัน โอ้คุณพ่ออยู่บ่ตะกี้ แต่ก่อนกาอันนั้นละ แต่ก่อนนี่กาชิมิ ชิมิเลยโอ้เพิ่นจำได้นะครับสับเก่าแต่10 ปีที่แล้วนะครับ เสมอนี่เขามาตั้งให้ไหมมาเป็นเบารุนแรงนะครับ ผู้เดียวกันนะท่านเด้อผู้เดียวกันนะครับ เบิ่งนะครับ ก็ต้องลุ้นนะครับว่าเบาดีแต่เลขออกหน่อยออกหลายเบิ่งกันไปนะครับ ให้ความสบายใจ เบิ่งเลขขาวๆนะครับ เบิ่งดีๆ
โอ้นี่เลย ชิ้นสี่ซุปเปอร์นะครับ
นี่เบิ่ง แจ้งๆนะครับ300ผ่านไป นี่จุดขาวแจ้งนี่นะครับนี่ นะ มันจะโยนแล้วตอนนี้เบิ่งเลข 70 80นะเบิ่งนะครับ ลูก80นะ เดี๋ยวเบิ่งนะครับอย่ามาเบิ่งน้ำเด้อนี่ผู้ย่างกับเบิ่งน้ำไปรอดน้ำนะครับ20แล้วนะครับ แต่เลขที่คุยกัน70เนี่ยบั้งไฟชนะนะครับ ชนะนะครับ30อีก40วิ50วิสบายมากนะครับ นี่กลางเท้านะครับนี่กลางเท้า เห็นจะได้ว่าจังสันท่านเด้อสบายใจนะครับ
คือบ่โฟกัส
นี่40แล้วท่าน นี่ บั้งไฟชนะนะครับเลข70นะครับบั้งไฟชนะ ขาวแจ้งนะครับขาวแจ้งกลางเท้าไล่นะครับ เห็นนะครับ50ผ่านไป นั่นกลางขาวแจ้งเลยนะครับ ตาเป่าชัดเจน60กับผ่านแล้ว สบายสบายนะครับ
บังปลายไผ่นะครับบังกอไผ่
ดำมาหาจุดไหนน้ำไม่ดำ เดี๋ยวมันจะบังปลายไผ่ตะกี้เดี๋ยวแป๊บนึงเนอะ ชัดเจนตลอดนะครับสี่ใบ เบอร์ค้างนะครับ89ผ่านแล้วไปทิศทาง
โยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ด้วยนะครับ เบอร์ค้าง บอยังบ่เป็นอย่างครับเห็นเบิร์ดนะครับเห็นว่ากรรมการคอยสร้างล่างหนึ่ง สบายสบายไม่ต้องคิดยากนะครับ ตามลงมา ตึ้ง400พอดี
400พอดีนะครับ
ครับผม
24ซุปเปอร์